พูดถึงการเดินทางนะครับผมยกตัวอย่างจากกรุงเทพมหานครมาถึงจังหวัดนครสวรรค์จากนครสวรรค์ก็มาถึงแยก จังหวัดตากแล้วก็ไปอำเภอแม่สอดเส้นทางสายนี้ต้องบอกท่านผู้ชมเลยว่าเป็นถนนแปดเลน วิ่งสบายๆเรียกกันว่าชิวๆนะครับในเส้นทางสายนี้ถ้ามาถึงอำเภอแม่สอดแล้วคุณอาจจะพักแม่สอดสักหนึ่งคืนนะครับรุ่งขึ้นตอนเช้าคุณเดินทางมาอำเภอพบพระประมาณสี่สิบห้ากิโลเมตรเป็นเส้นทางที่ดีและสวยงามมากผมบอกเลยครับว่าในช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงที่อากาศดีมาก น่าเที่ยวครับ อำเภอ ของจังหวัดตากนั่นคือ อำเภอแม่สอดและอำเภอพบพระซึ่งเป็นเขตชายแดนไทยกับพม่าน่าสนใจจริงๆครับผม ครับผมหนุ่มสุทนรุ่งธัญรัตน์วันนี้พาท่านเดินทางมาเที่ยวจังหวัดตากโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อำเภอพบพระนะครับเขามีประเพณีต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นวิถีชุมชนเนี่ยยิ่งใหญ่มากนั่นคือปีใหม่ม้ง ปีใหม่ม้งมีมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามไปถึงวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ ท่านที่ดูรายการของเราอยู่ขณะนี้ก็มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวได้ถ้ามาเที่ยวงานปีใหม่ม้งแล้วนะครับที่อำเภอพบพระเนี่ยนะครับท่านก็ต้องเที่ยวเรื่องของเกษตรด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ของยังบอกว่าเรื่องของกาแฟอ่ากาแฟนี้ก็สุดยอดมากท่านก็แวะได้หรือจะมาเที่ยวสวนส้มก็ต้องบอกเลยว่าสวนส้มที่นี่ก็คือสวนส้มร่มเกล้าอยู่ใกล้อยู่ในอำเภอพบพระจังหวัดตากนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมครับ อำเภอพบพระที่นี่น่ามาเที่ยวบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัมผัสวิถีชุมชนของชาวม้งมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชาวม้งมาจากไหนครับ ประวัติของชาวม้งเนี่ยน่าจะมาเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีแต่ตอนกลางหรือตอนตอนปลายเนี่ยไม่สามารถจะยืนยันได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามชาวม้งเนี่ยอพยพกันมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ มาจากไหนฮะเขาข้ามมาที่สปป.ลาวแล้วก็มาข้ามแม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงของนะครับหลังจากนั้นก็เดินมาจนกระทั่งถึงที่บริเวณนี้ก็คืออำเภอพบพระของจังหวัดตากนะครับที่นี่น่ามาเที่ยวมากเลยนะครับถ้าท่านยังไม่เคยมาเที่ยวอำเภอพบพระจังหวัดตากผมแนะนำแล้วครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่ม้งหรือมาเที่ยวปีใหม่ม้งไม่ทันวันอื่นๆก็ได้นะครับ น่าสนใจครับ มาหรือยังครับถ้ามาแล้วเย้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 